แต่ว่า คือตอนแรกๆที่หนูแบบที่หนูบอกว่าหนูแบบแง่ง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 กับพี่พีทอะ คือหนูไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวเขาหนูใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่พอพี่พีทขอหนูแต่งใช่ป่ะเขาก็จะเริ่มมีภาพแล้วว่าแบบ ทำไมเราต้องรักกันมากขึ้นสิทำไม มันจะต้องแบบความรักมันจะทำไมบางคนเขาบอกว่าพอขอแต่งงานแล้วผู้หญิงจะรักผู้ชายมากเพิ่มขึ้นอีกหรืออะไรอีกอะไรเงี้ยหนูบอกว่าไม่นะมัน คือมันก็รักมันรักอยู่แล้วนึกออกปะมัน คือมันรักมันรักอ่ะมันก็รักของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบ คือเราก็แค่รู้ว่าเรากำลังจะเริ่มใช้ชีวิตอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกว่าเนาะ สุดท้ายมันก็ พอพอคุยกันแล้วก็หาตรงกลางว่าตอนเนี้ย บางอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นเพราะอะไร เพราะเราคาดหวังหรือเปล่าเราหวังมากเกินไปไหม อะไรอย่างเงี้ยมันก็หายมันก็ดีหลังจากที่คุยกันก็จบแล้วก็ดีแล้วก็แค่ต้องคุยกันแค่นั้นเองแล้วก็ยอมรับฟังกันจริงๆอ่ะฟังฟังอีกคนนึงจริงๆว่าแบบ อีกคนนึงต้องการอะไรต้องเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แค่อยู่เป็นแบบ support กันเท่านั้น